ของพวกนี้เอาไปไว้ที่ไหนแล้วไปขายที่ไหนแล้วเอาไปปล่อยที่ไหนให้มีประสิทธิภาพและคุณค่าที่สุดนะครับผม โอเคครับผมกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว Ragnarok X Next Generation นะครับผมวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักในเรื่องของว่าถ้าเราไปฟาร์มมานะครับผมซึ่งการที่ปล่อยบอทหรืออะไรเนี่ยนะครับหรือทำภารกิจเนี่ยมันจะทำให้ของในกระเป๋าเรานะครับมันเต็มนะของผมมัน 55% นะครับแล้วการเต็มนะครับผมมันก็จะทำให้เรานะครับมีผลเอฟเฟกต์ในเรื่องของว่าถ้าเต็ม 50% นะครับจะทำให้การฟื้นฟูเลือดและก็ HP นะครับมันไม่เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเองหรือไม่ปกตินั่นเองนะครับจะให้ทำการฟื้นฟูช้าหรือ HP นะครับหรือ เรื่องของมานานะครับช้าลงถ้ามันหนักเกิน 70% นะครับผมมันก็จะทำให้เรานะครับความเร็วในการโจมตีของเราเนี่ยมันจะช้าลงด้วยนะแล้วก็ถ้าใครเล่นวิสาดนะมันก็จะทำให้นะครับผมการร่ายนะมี cooldown 100% เลยทีเดียวนะครับจะทำให้ cooldown มันช้ามากๆเลยนะโอเคแล้วเราจะพูดนะครับในเรื่องของว่าเราจะเอาขยะพวกนี้นะครับที่มันติดตัวเราจากการฟาร์มหรือปล่อยบอทนะครับหรือการทำภารกิจนั่นเอง จะทำให้ มันไปไว้ที่ไหนนะจะให้ ของพวกนี้เอาไปไว้ที่ไหนแล้วไปขายที่ไหนแล้วเอาไปปล่อยที่ไหนให้มีประสิทธิภาพและคุณค่าที่สุดนะครับผม ผมขอแนะนำเริ่มแรกเลยครับผมอันดับแรกนะก่อนที่เราจะไปปล่อยขยะนะครับหรือเราจะไปขายนั่นเองให้เราเข้ามาดู quest นะครับในแต่ละวันนะ quest ใน Carnival นะครับผมอันดับแรกให้เรามาตรง COC Mission ครับผมไปที่ COC Mission ก่อนครับ พอเราไป COC Mission นะครับให้เรากดมาตรง mission ของเรานะครับว่าเราทำภารกิจอะไรแล้วหรือยังนะครับผมมันให้วันละ1รอบนะให้เรากดเข้าไปแล้วก็มันจะมีภารกิจให้เราส่งของนะครับให้เอาของนะครับที่ quest นี้นะครับให้เอาของที่ส่งของเนี่ยที่เขาต้องการนะครับส่งให้หมดก่อนนะครับส่งให้หมดเลยนะตัวไหนที่มันเข้า quest นะครับผมก็ส่งให้หมดนะครับผมมันจะให้ส่งวันละ30แล้วก็วันละ50ชิ้นนี่แหละประมาณนี้นะครับให้เรากดเข้าส่งแล้วอันดับ2นะครับให้เรามาที่ Guild Order นะครับให้เรามาที่ Guild Order นะเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูครับผม โอเคครับพอเราเข้ามาที่ Guild Order นะครับผมเราก็จะมาหาผู้หญิงคนนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเข้ามา Guild Order นะครับโอเคกดเข้ามาแล้วเราก็มาเช็คของครับที่เราไปฟาร์มมานะ เช็คของที่นี่ครับผมว่ามีของที่เราอยู่ในกระเป๋าหรือไม่นะครับผมถ้ามีให้เพื่อนๆกดส่งเลยนะครับผมถ้ามันมีนะให้เพื่อนๆ กดส่งของเลยครับอย่างเช่นตัวนี้ที่ผมมีนะผมก็กดส่งไปแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งเอาไปขายนะครับอย่าเพิ่งเอาไปขายหรือขายให้พ่อค้านะอย่าเพิ่งครับมันจะเสียเปล่าเพราะว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ย ราคามันแพงมากครับเวลาเราจะส่งของให้กิลนะครับเอามาบริจาคให้กิลก่อนนะครับผม มันจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดครับหลังจากที่เราบริจาคให้กิลเสร็จนะครับเราจะเอาของไปที่ใดนะครับผมให้เราเข้ามาที่กลางเมืองของพอนเทล่าก่อนครับผม หรือเราจะกดที่กระเป๋าเราก็ได้ครับมันเป็น auto อยู่แล้วครับระบบนะเราไม่จำเป็นต้องเข้าเมืองก็ได้ครับเพราะว่าเราขายที่ไหนก็ได้ครับมันจะอย่างนี้ครับให้เราหาคำว่าขายให้กับ COC นะครับผมอย่างเช่นแบบนี้ครับผมของที่เราขายได้ ให้กับ COC นะมันจะได้ราคาสูงมากครับดีกว่าที่เราเอาไปขายให้กับ NPC ต่างๆหรือว่าให้กับพ่อค้านะราคามันจะสูงมากครับผมตัวนี้จะได้ราคาดีครับผมให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับมันจะเป็น auto นะเราไม่จำเป็นต้องเดินไปหา COC นะครับของ NPC ตัวนั้นนะให้เรากดตรงนี้ครับผม ติ๊กแล้วก็เลือกเครื่องหมายนะครับเราจะขายครั้งเดียวให้หมดเลยนะบางคนอาจจะปล่อยไว้หรือว่าส่งให้กับ COC วันพรุ่งนี้ก็ได้แต่ไม่จำเป็นครับเพราะว่าเราฟาร์มทุกวันอยู่แล้วครับของพวกนี้มันจะตกมาหาเราอยู่แล้วแล้วแต่ monster ตัวไหนที่มัน drop ของให้เรานะกดส่งไปเลยครับผม กดขายนะเรียบร้อยครับผมการกำจัดขยะที่มีมูลค่าและดีที่สุดนะครับผมโอเค จากนั้นนะครับให้เรานะครับการขายครั้งนี้เสร็จแล้วครับให้เราไปหาพ่อค้าแม่ค้าครับตรงที่กลางเมืองพ่อค้าแม่ค้าจะเยอะที่สุดก็คือ channel ที่1ครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ กดมาตรง channel ที่1ครับผม พ่อค้าแม่ค้าจะเยอะครับตรงเห็นไหมครับพอเราเข้ามา channel ที่1เต็มเลยนะ <laughs> มีแต่ร้านค้านะครับผมให้เรากดเข้ามาเลยครับ แล้วพอเรากดเข้ามาให้เราดูว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่รับซื้ออะไรนะ อะไรที่เรานะครับมีนะเราก็ขายไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอหาของที่ผมมีอยู่ในกระเป๋าก่อนนะครับไปหลายๆร้านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเช็คราคาดูด้วยนะถ้ามันแพงถ้ามันถูกเกินเราก็อย่าไปขายนะครับไปดูร้านใหม่ได้นะ มาที่ตรงรับซื้อเลยครับ เหมือนว่าผมจะขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าหมดแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะมีของสักชิ้นนะครับเดี๋ยวให้ลองดูนะครับให้เรามาทุกร้านเลยครับ ถ้าเราเช็คทุกร้านได้จะดีนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมมีอยู่46ชิ้นนะผมขายให้เลยครับมันตกชิ้นละ240เลยนะถ้าเราไปขายกับ NPC อีกตัวหนึ่งนะครับมันจะได้แค่ชิ้นละ120โอ้ถูกมากเลยนะถ้าเรามีเราขายให้หมดเลยครับโอเค เรียบร้อยครับผม ให้เรามาตรงนี้ครับมาหาเช็คเรื่อยๆครับผมตามร้านค้าทั่วไปนะที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายของกันนะ โอเคเดี๋ยวหาอีกสักร้านนะครับเผื่อมันมีของที่เราขายได้นะมาตรงที่เขารับซื้อนะครับผม อย่างเช่นหางแมงป่องนะหางสกอร์เปียนผมมีอยู่เยอะเลยนะขายเรียบร้อยครับผม จากนั้นนะครับพอเราขายตรงตำแหน่งนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะนำไปขายให้กับ NPC ตัวสุดท้ายครับผมก็คือ ตัวแม่ค้าที่ขาย ปั๊มเลือดนะครับที่กล่องเลือดตรงนี้ครับตรงนี้ซันเดียนะครับซันเดียนั่นเอง <laughs> ซันเดียสโตนะครับผมโอเค พอเรามาตรงนี้นะครับ ให้เรากดขายนะ กดขายไอเทมครับผม ตัวไหนที่เรา คิดว่าไม่จำเป็นนะครับ ขายให้หมดเลยนะครับขายให้หมดเลยครับผมขายให้หมดให้หมดเพราะว่าเห็นไหมครับ ชิ้นแต่ละชิ้นมันรับซื้อจากเราแค่120เองนะมันจะถูกมากครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะกำจัดขยะออกให้หมดนะครับ ในตัวของเรานะ โอเคครับผมกดเลยนะเพราะว่าผมจะไม่ปล่อยไว้นะครับเพราะว่าของพวกนี้ผม เอาไปฟาร์มบอทปล่อยทุกวันอยู่แล้วนะครับมันจะเยอะมากเลยนะ ก็พยายามเช็คดีๆนะครับของอย่าไปขายของที่มันจำเป็นนะ เอาของที่เราไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างเช่นขาตั๊กแตนนะมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับผมขายไปเลยนะ ผมจะไม่ปล่อยไว้นะครับมันหนักกระเป๋าเราเฉยๆนะว่ามันมีผล ต่อเราเยอะมากครับเอฟเฟกต์นะโอเค ได้ตั้ง 19,000 ไอ้ 89,000 นะครับเยอะมากเลยโอเคครับก็ถือว่าเป็นการขายของที่ประสบความสำเร็จมากแล้วก็มีคุ้มค่ามากครับผมได้ส่งเครสด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ถือว่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ยัง เอาของไปขายแบบมั่วๆอยู่นะครับมันจะได้ราคาถูกมากนะถ้าทำตามวิธีที่ผมนำเสนอหรือว่าแนะนำนะครับมันจะทำให้เรานะขายของได้เยอะนะครับได้เหรียญตัวนี้มาเยอะมากเลยครับเหรียญทองเห็นไหมครับผม2ล้านและแค่2วันเองนะครับเหรียญเซนีใช่ไหมชื่อมันนะ ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านนะครับ เซนีนะครับผมโอเคมันจะได้เยอะมากครับผมถ้าทำตามแบบนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะใครชอบหรือยังไงกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe ให้กับช่องด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอคนละ1ไลค์ก็พอครับผมไม่ใช่มาดูเฉยๆนะครับดูแล้วขอเครดิตด้วยนะคนละ1ไลค์ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ